ถือเป็นวันวัดใจสวอุปกิตปาจาริยางกูล
ค่ะ ยังไงคะ
เอาละครับเขย่าขวด30 วินาที
ค่ะ
เริ่มจากเพจที่1
มาดูกัน
เขย่าขวดกันสักนิดหนึ่งเริ่มจากตำรวจ ประเทศไทยไปจับกุมนักธุรกิจชาวเมียนมาตุนมินรัตน์
ค่ะ
เรื่องยาเสพติดเรื่องฟอกเงินยาเสพติดอะไรประมาณนั้นจากนั้นก็ขยายผล จากนั้นก็ต่อยอดกันไปเรื่อยจากคดีตุนมินรัตน์ก็แตกปลายเพิ่มมาอีกหนึ่งคดีก็คือคดีท่านสวอุปกิต โอเค ในที่สุดนะอดีตอัยการสูงสุดท่านนารีตันทเสถียรก่อนที่จะเกษียณประมาณสัก
ค่ะเกษียณไปแล้วนะ
สิงหากันยาประมาณนะ
ค่ะ
กลมๆก็ได้ เซ็นสั่งฟ้องสวอุปกิต
รวม
3ข้อหาด้วยกัน
ใช่ รวม 3 ข้อหาประกอบด้วย
1
1 เป็นสมาชิกวุฒิสภาสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน 2 เป็นสมาชิกวุฒิสภาร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และ 3 สนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด 3 ข้อหาค่ะ ที่ฟ้องสวอุปกิต
ขั้นตอนนะหลังจากที่อัยการ มีคำสั่งฟ้องขั้นตอนต่อไปก็คงต้องเรียกเจ้าตัวก็คือสวอุปกิตมา ฟังคำสั่งคดี
ค่ะ
เมื่อแจ้งคำสั่งคดีเมื่อได้รับฟังคำสั่งคดีเสร็จสรรพเรียบร้อยอัยการก็จะมีหน้าที่ในการนำตัวสวอุปกิตส่งฟ้องต่อศาลเลย
ค่ะ
ส่งฟ้องต่อศาลเลย ที่จริงอัยการก็ได้นัดหมาย กันหลายครั้งนะกับสวอุปกิตแต่ รวบรัดตัดความดีกว่าที่เป็นไฮไลท์จริงๆที่สังคมก็พูดกันอยู่เยอะ และทำให้สังคม มีคำถามว่าเอ๊ะยังไงกันอะไรประมาณนั้นนะครับ
มาจากตรงนี้
ไปดูกันสักนิดสิครับอัยการคดียาเสพติด9
นัดให้สวอุปกิตมาฟังคำสั่งคดีวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ปลายเดือนนี้
สสรังสิมันต์พรรคก้าวไกล
ออกมาโวยเลย
คู่กัดอมตะนิรันดร์การของสวอุปกิตโวยเลย
บอกว่านัดให้มาฟังคำสั่งคดีในสมัยประชุมรัฐสภาแปลว่าอะไร แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม
เพราะ
เพราะเปิด ประชุมสมัยสภาเนี่ย 12 ธันวา
เปิดสมัยประชุมสภา 12 ธันวาแต่นัดมาฟังคำสั่งคดี
26 ธันวาเปิดสมัยแล้ว
26 ธันวา เรียกในสมัยประชุม โดยที่ไม่รู้เลยเหรอว่าในสมัยประชุมนะสวมีเอกสิทธิ์คุ้มครองไม่ไปก็ได้
ค่ะ
ในเวลาต่อมาอัยการคดียาเสพติด 9 ก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนให้มาฟังคำสั่งคดีในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ก่อนเปิดสมัยประชุมรัฐสภาในวันที่ 12 ธันวา
พอถึงวันนั้นสว.อุปกิตก็ได้ส่งตัวแทนไปขอเลื่อนเป็น
วันที่ 14 ธันวาคม 66 ก็คือวันนี้นี่เอง
ครับอัยการคดียาเสพติด 9 อนุญาตให้เลื่อนเป็นวันที่ 14 ธันวาดังนั้น
จาก 6เป็น 14
เราจะต่อสายไปที่สว.
สว. อุปกิตปาจริยางกูลนะคะสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
อุปกิต ไปวัดใจกันสักนิดหนึ่งวันนี
เดี๋ยวสักครู่ ไปไหม
้จะไปฟัง
ไปหรือไม่ไปอย่างไร
คำสั่งคดีหรือไม่
ใช่ค่ะแต่ทางอัยการบอกได้รับคำยืนยันจากสว.อุปกิตว่าไปแน่นอน
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
ไม่ต้องห่วงจะไม่ขออภิสิทธิ์ใดๆ
สักครู่เดียว สักครู่เดียวกำลังต่อสายไปที่สว.อุปกิตปาจริยางกูลเนี่ยนะครับ
ใช่ก็ถามกันตรงๆ
ครับ
เพราะว่าวันนี้จะไปหรือไม่ไปเพราะหลายคนก็คาดเดากันไปต่างนานาได้
นี่คือที่มาของการที่ผมตัดสินใจให้ทีมงานพาดหัวข่าว 14 ธันวาวันวัดใจสว.อุปกิต
ไปกันที่สว.อุปกิตเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านสว.อุปกิตคะ
เอาละครับ สวัสดีครับคุณอุปกิตฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับวันนี้ผมพาดหัวข่าวว่าวันวัดใจสว.อุปกิตวันนี้สว.อุปกิตจะไปตามนัดหมายของอัยการหรือไม่ครับ 14 ธันวาเป็นคำถามแรกก่อน
ผม ยืนยันว่าผมไปแน่นอนครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยไปขึ้นศาลจะได้ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมนะครับผมไปแน่นอนครับคุณดนัยคุณครับ
ครับ ครับครับ อัยการนัดกี่โมงครับวันนี้ครับ
วันนี้เนี่ยผมกำลังคอยให้ ทนายผมประสานมานะครับเพราะว่าจะต้อง ให้อัยการ ฟ้อง ผมที่ศาลครับ
ครับ ครับในการนัดหมายวันที่ 14 ธันวาอัยการคดียาเสพติด 9 ไม่ได้บอกเลยครับว่า
นัดกี่โมงที่ไหน
วันนี้ก็คือ 14 ธันวาให้มาเจอกันที่ไหนแล้วก็ตอนกี่โมงเขาไม่ได้บอกก่อนเหรอฮะ
เดี๋ยวจะประสานกับทางทนายผมคือรับในหลักการว่าวันนี้เนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ
โอ้ครับ
แต่ว่าผมขอ กล่าวนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้าเนี่ยได้ทำหนังสือมาถึงผมขอนัดผมวันที่
ครับ
26 ธันวาคมนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็คือวันที่ 26 ธันวาคมเนี่ยทำหนังสือมาถึงผมก่อน
ครับ
คือผมก็ไม่ได้ว่างนะครับผมมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติและผมจึงได้ขอให้เป็นวันที่ 14 นี้คราวนี้เนี่ย ก็ท่านโฆษก แล้วก็รังสิมันต์โรมก็อาจจะเข้าใจผิดว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะ ฟ้องผมได้เลยลองไปดูมาตรา 125 ของรัฐธรรมนูญนะครับว่า
ครับ
สามารถฟ้องผมได้ครับเพราะฉะนั้นวันไหนก็ไม่ต่างกันครับสภาจะเปิดจะปิดพวกนี้ไปเต้นตามคุณรังสิมันต์โรมผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวคุณอุปกิตขอเคลียร์ข้อกฎหมายนิดหนึ่ง
ครับ
คือในสมัยประชุม สามารถที่จะฟ้องสวได้
ใช่ครับต้องดูมาตรา 125ครับใช่ครับครับผม
ถูกต้องใช่ไหมฮะสามารถฟ้องสวได้ใช่ไหมฮะ โอเคแต่มันมีแต่สวก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองจะไม่ไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่นี่ผมขอเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่วันแรกเลยครับถ้าคุณดนัยจำได้ว่า
ครับ ครับ
ผมได้เดินไป
ครับ
ที่ปปส ที่ปสนะครับแล้วก็ที่คณะกรรมการอัยการที่สอบสวนเรื่องผมเพราะว่า
ครับ ครับ
คุณรังสิมันต์โรมกับคุณอัจฉริยะเนี่ยไปกล่าวโทษผมที่นั่นผมจึงเดินไปเพื่อที่จะ ไป ชี้แจงความบริสุทธิ์ของผมนะครับ
ครับ
และจากวันนั้นเนี่ย ผมก็ได้ ต่อว่า ทีมอัยการนิดๆเพราะว่า
ครับ
ทีมเก่าของ ทีมเก่าซึ่งนำโดยท่านรองโฆษกเนี่ยก็ได้ออกมาให้ข่าวคลาดเคลื่อนนะครับ
ครับ
ไปในทิศทางที่ว่าผมเนี่ย ใช้เอกสิทธิ์ไม่ไปฟังนู่นนี่ที่แท้จริงทางอัยการสอบสวนเขายัง ทำเรื่องไม่เสร็จ
ครับ
นะครับไม่ใช่เป็นผมไปใช้เอกสิทธิ์คือ
ครับ
การที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วให้ข่าว คลาดเคลื่อนหรือให้ข่าวที่ ไม่ตรงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้
ครับ ครับ
บุคคลอื่นเสียหายนะครับ
ครับครับครับ
รวมทั้งครั้งนี้ด้วย
ครับ
ท่านโฆษกเนี่ยก็ เห็นคุณรังสิมันโรมไปพบนะครับแล้วก็
ครับ
พูดคุยกันก็มีหนังสือมาถึงผมเนี่ย
ครับ
จากนัดเดิมวันที่ 26 ให้ผมมา วันที่
วันที่ 6 ธันวาเป็นวันที่ 6 ธันวา
6 ที่ผ่านมาใช่ครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ไปให้ข่าวว่าผมมารายงานตัววันที่ 29 แล้วก็จะ ควรจะมาอีกวันที่ 6 มันไม่ใช่อย่างนั้นครับผมไม่ได้ไปรายงานตัวอะไรเลยผมไม่ได้ไปเลยวันที่
ส่งทนายไปอย่างเดียว
6 ใช่ครับเพราะว่าผมติดภารกิจนะครับ
โอเค
คือผมก็ต้องมีภารกิจที่ต้องปฏิบัตินะครับใน
อืม
โอเค
ฐานะสวไม่ได้ว่างอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นผมก็เลยชี้แจงไปว่าผมเนี่ยอาจจะมาวันที่
โอเค โอเค โอเค
14 นะครับ เพราะฉะนั้น พวกที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมผมขอเลยครับขอให้ข่าว
ครับครับ
แบบที่ตรงหน่อยแล้วก็exact หน่อยเพราะว่าควรจะมีการบูรณาการกัน ใน ส่วน ในที่ทำงานของตัวเองนะครับ
ในทีมอัยการด้วยกันควรจะประสาน
อ่า
ใช่ครับ
กันนิดนึงอย่าไปกันคนละทางโอเคเข้าใจ
ใช่ครับ ครับครับ
ตกลงคุณอุปกิต ใช้เป็นจังหวะในการ ตัดพ้อต่อว่าส่งสัญญาณไปถึงอัยการเลยนะครับ
อัยการ
<laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอเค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 นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิด
อ่ะ
แต่
หนึ่ง
ที่ผมจะ
ยืนยันนะครับ ยืนยันนะครับ
ต่อว่านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดคงจะทำให้ มีการกระเพื่อมหลายอย่างเพราะว่า ผมขอกล่าวถึง ท่านอัยการอาวุโสคนหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้อยู่ในสายงานเลยนะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานรับผิดชอบโดยตรงทั้งที่มีอัยการ สายงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับ ตำแหน่งอาวุโสนี่เป็นตำแหน่งที่ไม่สามารถบังคับบัญชาหรือสั่งการใดๆ กับพนักงานอัยการได้เขาถือว่าเป็นอัยการศูนย์นะครับ แต่ว่าท่านอดีต อัยการสูงสุดเนี่ย ได้ ตั้ง ท่านอัยการอาวุโสท่านนี้เนี่ย มาดูคดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จึงทำให้ ผิดวัตถุประสงค์ของกฎหมายและ
โอเค
แบบแผนการปฏิบัติงานราชการโดยปกติ
โอเค โอเค
ครับ
อืม
โอเค
อันนี้ขออีกนิดนึงครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
คือ ท่านอัยการอาวุโสผู้นี้เนี่ยเคย โดนตั้งกรรมการสอบวินัยแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 58 แล้วก็ต่อมาในปี 60 เนี่ย ได้ ทำตัวไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ได้โดน ปลดนะครับ ออก ตามมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติข้าราชการฝ่ายอัยการแต่
ครับ
ท่านนี้เนี่ย ได้รับการแต่งตั้งโดยท่านอดีตอัยการสูงสุดนะครับให้มาดูคดีนี้ แล้วก็ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมท่านมีอคติกับผมอย่างมาก เช่นผมไป ฟ้องคุณอัจฉริยะนะครับไปศาลนะครับไปขึ้นศาล
ค่ะ
ครับ
ผมก็ได้ยินกับหูเลยนะครับในวันนั้นเนี่ยวันที่ 13 พฤศจิกายน
ครับ
ว่า เขาเรียกทนายผมไปแล้วก็บอกว่า จำเลย witness นะฮะคือพยาน ที่เป็นเจ้าที่ตำรวจซึ่งทำเส้นสายการเงินเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
ก็บอกว่าถ้ามาที่ศาล มาเป็นพยานให้จำเลยเนี่ยเขาจะดำเนินการ157ถึงขั้นเอาออกจากราชการ คุณเป็น อัยการคุณข่มขู่อย่างนี้ได้ไง
เดี๋
คงครู
ยวคุณอุปกิตไปเดี๋ยวผมตามไม่ทันเมื่อสักครู่พูดถึงอัยการท่านหนึ่ง
อืม
ไปข่มขู่ทนายของคุณอุปกิต
ครับ
ถ้าเอาตำรวจคนนี้มาเป็นพยานทางฝั่งของคุณอุปกิต
ครับ ครับ
เขาจะเล่นงานตำรวจคนนี้ด้วยข้อหา157อย่างนั้นใช่ไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตำรวจ3คนครับ
อ๋อ
มีผู้กำกับคนหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่2ซึ่งทำเส้นทางการเงินนะครับ
โอเค โอเคโอเค
คือถ้าคนนี้มาเนี่ยพวกนี้มานี่จะรู้หมดว่า
โอเค
เส้นสายการเงินเป็นยังไง
โอเค โอเค
คราวนี้เขาไม่ได้ข่มขู่ผมนะครับเขาพูดต่อหน้าผมในบัลลังก์ขณะที่ผมไปไต่สวนมูลฟ้องคุณอัจฉริยะอยู่นะครับ
หืม
โอเคโอเคสรุปก็คือ
ครับก็ได้ยินกับหูเลยครับว่า จะดำเนินการกับตำรวจ อย่างนี้ทั้งที่ ตอนแรกเนี่ยทนายได้ขอให้ ทนายการ ท่านนี้นะครับอาวุโสท่านนี้
ค่ะ
เอา witness ให้มาเป็นwitness ของโจทก์
พยานโจทย์
ท่านก็ ใช่ครับพยานโจทก์ท่านก็ไม่ยอมจึงทำให้ทนาย
ค่ะ
ในคดีดีนลูกเขยผมเนี่ยขอหมายศาลไปให้ท่าน อนุญาต ขอหมายศาลให้ เจ้าที่ตำรวจพวกนี้มาเป็นทนายจำเลย
ครับ
แล้วก็ได้รับการข่มขู่อย่างนี้นะครับ
ครับโอเคโอเค
อ่ะ
ผมลำดับเรื่องอีกที
ซึ่ง ผมจึงได้ทำหนังสือ
คุณ ครับ
ร้องเรียนไปถึงท่านประธานกอนะครับคนที่แล้ว
ร้องเรียนประธานกอคนที่แล้วชื่อ
ชื่อท่าน พัชระพัชระ
อ๋อ
เกี่ยว
ท่านพัชระยุติธรรมดำรง
นะครับแล้ว ใช่ครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็ได้ทำหนังสือร้องเรียนและขอความเป็นธรรมไปที่ท่านอัยการสูงสุดท่านใหม่นี้นะครับ
อ๋อคนปัจจุบันโอเคโอเค
ปัจจุบันเพราะว่า
โอเค
นอกจากที่เขาข่มขู่เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยครับคือโอ้โหผมไม่นึกว่าอัยการจะใหญ่โตขนาดนั้นมีหมายศาลนะครับให้เจ้าหน้าที่ไปก็ยังไปข่มขู่แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขามีอคติกับผมครับ
อืม
วันที่ ผมได้รับ จดหมายขอเลื่อนจากวันที่26มาเป็นวันที่6เนี่ยนะครับซึ่งจดหมายนี้ก็อ่านแล้วไม่รู้เรื่องว่าให้มารายงานตัววันที่ 30แล้ว
ครับ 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 ครับครับ
มาวันที่6อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ผมสามารถให้จดหมายคุณดนัยไปดูได้ทีนี้
โอเค โอเคโอเค
อ่ะ
เขาเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาส่ง จดหมายนี้ที่บ้านผม ผมจึงถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเอ๊ะเป็นหน้าที่ของคุณเลยที่จะมาส่งหนังสือให้อัยการเนี่ยผมได้รับจดหมายโดยการลงทะเบียนแล้วนะครับแล้วก็ทนายผมก็ได้รับด้วยได้รับหลายฉบับเหลือเกินยังต้องให้เจ้าหน้าที่มาส่งที่ผมอีกเจ้าที่ตำรวจนะครับ
โอเค
นี่ก็คือทำให้เห็นว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเป็นยังไงเมื่อก่อนเนี่ยคลิปไวรัลมากที่เขา
โอเค โอเคโอเค
ข่มขู่ตำรวจขอให้ตำรวจ พาไปทานลาบอะไรเนี่ยครับมัน
เดี๋ยวคุณอุปกิตผมขอตีวงนิดนึงประเดี๋ยวผมจะตามไม่ทัน
อืม
ผมสรุปดังนี้จะตรงกับสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารหรือไม่ คุณอุปกิตกำลังวิจารณ์อดีตอัยการสูงสุดท่านนารี
ใช่ครับ
วิจารณ์ในประเด็นที่ท่านนารีตั้งอัยการอาวุโสคนหนึ่งมาเป็นหัวหน้า
ตั้ง
คณะทำงานเกี่ยวกับคดีของคุณอุปกิตใช่ไหมครับ
ของก่อนอื่นของคดีลูกเขยผมซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับ
อ๋อคดีตุนมินลัดคดีตุนมินลัดและดินยางจุนทุระถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อย่างแรกก็คือวิจารณ์อดีตอัยการสูงสุดก็คือท่านนารีวิจารณ์ในประเด็นที่ไปตั้งอดีต ไปตั้งอัยการอาวุโสท่านหนึ่งมาเป็นหัวหน้าคณะคดีตั้งแต่
หัวหน้าดูคดี
ใช่ครับ
สมัยตุนมินลัดตั้งแต่สมัยดินยางจุนทุระลูกเขยของคุณอุปกิตไล่รวมถึงเป็นหัวหน้าคณะในคดีของคุณอุปกิตเองด้วยหรือเปล่า
ก็คงจะต้องผูกพันมาเป็นอย่างนั้นครับแต่เนื่องจากเขามีอคติ
โอเค
กับผมเป็นอย่างมากผมจึงทำหนังสือร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนนะครับ
โอเค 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 โอเคดังนั้นประเด็นถัดไป
ต้องคิดดูนะครับว่าถ้า เราไม่พอใจผู้พิพากษา
ครับครับ
หรือคิดว่าท่านมีอคติกับเราเราก็ทำหนังสือไปที่กต.
ได้เข้า
ขอเปลี่ยนได้
ใจร้องได้ร้องขอความเป็นธรรมได้ขอเปลี่ยนตัวได้แต่เขาจะให้ไม่ให้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงประเด็นที่ต่อเนื่องกันไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ นั่นเอง ครับ
ที่ไปวิจารณ์ ท่านนารีกรณีไปตั้งอัยการอาวุโสท่านหนึ่งมาเป็นหัวหน้าคณะคดีตุนบินลัดดินยังจุนทระและลากเรื่อยมีผลกระทบต่อเนื่องถึงคดีของคุณอุปกิตเนี่ย
ครับ
ที่วิจารณ์ก็เพราะว่าอัยการอาวุโสคนนี้อคติกับคุณอุปกิตกำลังพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ก็
อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พูดอย่างนั้นแต่ว่าที่ปกติแล้วเนี่ยมันมีสายงานนะครับที่ดูเรื่องนี้อยู่
โดยสรุป
โอเคโอเค
สายงานก็คือคดีสำนักงานคดียาเสพติด 9ทำไมต้องไปตั้งคนนี้ล่ะครับ
ครับ ครับ โอเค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  ข้อวิจารณ์ก็คือว่าไปตั้งอัยการอาวุโสมาดูคดี และอัยการอาวุโสคนนี้ที่ดูคดีก็อคติกับคุณอุปกิตและเคยมีประวัติการพูดข่มขู่3ตำรวจ3นายด้วยกันที่จะดึงมาเป็นพยานในคดีถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นการปิดบังกระบวนการยุติธรรมอัยการเนี่ยนะครับ
โอเค โอเค โอเคโอเค
มีหน้าที่ที่จะ พิสูจน์ความผิด
โอเค
และพิสูจน์ความถูกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผิดอย่างเดียวครับ
โอเคโอเค โอเคโอเคได้ทำเรื่องร้องไปที่ประธานคณะกรรมการข้าราชการอัยการและเรื่องก็ยังค้างอยู่ขณะเดียวกันเมื่อมีการเปลี่ยนตัวอัยการสูงสุดมาเป็นท่านใหม่ก็ได้ทำร้องไปที่อัยการสูงสุดท่านใหม่ด้วยขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของอัยการของและของทางกอ.ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
โอเคเอาเป็นว่าเราหมดเวลาแล้วล่ะเราจะเอาประเด็นนี้ไปตาม
อ่ะงั้นลอง
ขออีกนิดนึงนะครับประเด็นที่สำคัญเหนืออื่นใดเลยเนี่ยซึ่งมีพรายกระซิบมาที่ผมนะครับว่า
ต่อ ครับ ครับ
ในคณะกรรมการคตส.เนี่ยนะครับทำการตรวจสอบยึดทรัพย์สินเนี่ยมีอดีตนะครับอดีตอัยการอาวุโสคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นอธิบดีอัยการยาเสพติดก็ ได้มีคำสั่งปี 64 นะครับแต่งตั้งคนนี้เข้ามาในกรรมการนี้ซึ่งปกติเขาต้องแต่งตั้งโดยตำแหน่งแต่นี้มีชื่อท่านนี้เลยครับ
โอเค
แล้วก็ท่านนี้เนี่ย ท่านอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งก็ชื่นชมมาก ใช้เป็นว่าโมเดล ชื่อท่านกับนักร้องคนหนึ่งนะครับ เป็นสุดยอดของการอายัดทรัพย์นะครับคราวนี้
โอเค โอเค
มีคนบอกผมว่า คอยติดตามดูท่านอัยการอดีตอัยการท่านนี้ไว้ท่านเป็นอัยการอาวุโสเหมือนกันนะครับ
โอเคโอเค
และแปลกมากคือมีพระราชกฤษฎีกาที่แต่งตั้งท่านอดีตอัยการคนนี้เป็นทิบดียาเสพติดพร้อมทั้งท่านลาภคนนี้นะครับอัยการอาวุโสอีกคนหนึ่งเป็นรองทิบดี
เดี๋ยวต้องย่อเรื่องละ
มันจึงทำให้เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นกระบวนการเดียวกันหรือเปล่าคือ
โอเคโอเค
ผมทำให้ผมคิดมากว่า
เดี๋ยว
เงิน รางวัล ยึดทรัพย์เนี่ยมันตั้ง 25% นะครับ เขาทำคดีตู้ห่าวด้วยคดีที่เกี่ยวกับผมด้วยนี่โหเป็นหลายๆพันล้านก็
โอเค
ขอตั้งไว้เป็นข้อ
อ่ะตั้งข้อ
โอเค
สังเกต
สังเกต
โอเคโอเค
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจริงๆมันเกินเวลาแล้วล่ะแต่ผมจะขมวดประเด็นมันอย่าว่าแต่ชาวบ้านผมก็เดี๋ยวผมก็จะตามไม่ทันคุณอุปกิตอย่างนี้ใช่ไหมครับประเด็นของคุณอุปกิตกล่าวหาว่าอัยการอาวุโสที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะคดีของตุนบินรัตและดินยางตุนทระแล้วก็ลากเรื่อยมาจนทั้งถึงคุณอุปกิตเนี่ยอาคติและเคยมีประวัติการข่มขู่ใครต่อใครที่จะมาเป็นพยานขณะเดียวกันก็พูดถึงอัยการอาวุโสอีกคนหนึ่งที่ถูกส่งเข้าไปอยู่ในกลไกของปปของ
ปตส
คตสตรวจส
คณะกรรมการยึดทรัพย์ครับ
คตสเหรอ
อบการยึดทรัพย์ใช่ไหมคะ
มันเป็นกรรมการชุดไหนของหน่วย
ใช่ครับ
ของป
งานไหนฮะคตส
เป็นกรรมการของเดี๋ยว
ปปงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นของ โอ้ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรประเดี๋ยวหลังไมค์ประเดี๋ยวขอข้อมูลเพิ่มเอากันอย่างนี้กำลังจะวิจารณ์ว่ายังมีอีกหนึ่งคดีกล่าวหาอัยการก็คือมีการตั้งอัยการอาวุโสอีกคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในกลไกที่เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราจะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจสอบให้ทีหนึ่ง เพราะ ได้ค่ะ
confirm กันเป็นกลไกที่ทำหน้าที่ในการไปสืบทรัพย์แล้วก็จะยึดทรัพย์นะฮะ
ครับแต่ว่าปกติเขาจะใช้ตำแหน่งนะครับเช่นทิบดีอัยการ ยาเสพติดอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้น
โอเค
ผมขอขมวดนิดนึงนะครับขมวดสุดท้ายแล้วว่าทุกทฤษฎีที่ผมพบนะครับเป็นจริงหมดเช่นทฤษฎีสมคบคิดที่ผมได้เรียนชี้แจงไปแล้วว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นเพื่อนกับ
ครับครับครับ โอเค โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยายความเอากันแค่นี้ก่อน
พลตำรวจโทมานะพงศ์ซึ่งเป็นเพื่อนกับ
คุณอุปกิตพอแล้วมันเกินเวลาไปเยอะแล้วได้เห็นประเด็นแล้วประเดี๋ยวคุยกันใหม่นะโอเค
ได้ครับได้ครับ
อ่ะขอบคุณนะคะสวอุป
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
กิตคะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะเกินเวลาแล้วขออนุญาตไปพักเลยแล้วกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
มากครับ
โอเคเจาะลึกทั่วไทย inside thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขมวดกันสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่เราได้สนทนากับสว.อุปกิตปาจาริยางกูล
ค่ะ
เท้าความอีกกันสักที อดีตอัยการสูงสุดอดีตอัยการสูงสุดท่านนารีท่านก่อนที่จะเกษียณท่านได้มีคำสั่งให้ฟ้องคุณอุปกิตรวม3ข้อกล่าวหา
ค่ะ
ฟอกเงิน ค้ายาอะไรประมาณนั้นกลมๆก็แล้วกันนะครับ
อืม
ทีนี้ก็มีการนัดหมายให้สว.อุปกิตไปฟังคำสั่งคดี สั่งว่าเขาจะฟ้องคุณนะ3ข้อหาด้วยกันนะ
อืม
มันเป็นขั้นตอนของกฎหมาย เมื่อไปฟังคำสั่งคดีเสร็จสรรพเรียบร้อยแจ้งคำสั่งคดีเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็จะอุ้มส่งขึ้นศาลเลยมันเป็นขั้นตอน
ใช่โดยขั้นตอน
นี่คือเมื่อเขานัดหมายวันที่14ก็คือวันนี้เราจึงตัดสินใจ ขอคุยกับคุณอุปกิตวัดใจกันหน่อยวันนี้
ไปไหม
จะไปไหมเพราะอยู่ในสมัยประชุม
หรือจะใช้เอกสิทธิ์ ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองไหมไม่ต้องไปได้
อยู่ในสมัยประชุม
อืม
ไม่ไปก็ได้แต่จะไปไหมแกก็ยืนยันว่าแกจะไปขณะเดียวกันแกก็ขอแถมนิดหนึ่งแกขอชำแหละอัยการที่มายุ่งกับคดีของแกนิดหนึ่ง
เออ
สรุปอีกทีนะแกพาดพิงอัยการ2คน
ใช่
คนแรกเป็นอัยการอาวุโส อัยการอาวุโสหมายความว่าเกษียณแล้ว
ค่ะ
แต่ยังอยู่ในอายุความที่สามารถ ให้ช่วยราชการต่อได้
ค่ะ
แต่จะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจบริหารไม่ได้
อืม
คนแรกเป็นอัยการอาวุโสถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นคนคุมคดีตั้งแต่ตุนมินลัดดินยังจุนทุละลากเรื่อยมาจนกระทั่งมาพันกับคดีของสวอุปกิตโอเค
ยังจุนทุละจนมาถึงสว
อีกคนหนึ่งนั้นเป็นอัยการที่ได้ชื่อว่าเป็นมือยึดทรัพย์มือฉมัง
อืม มือจะหมัง
มือยึดทรัพย์มือฉมัง
อืม
คุณอุปกิตบอกว่าสวคนแรกอาวุโส อัยการอาวุโสเนี่ย
อัยการคนแรก
ไม่ใช่สวคน
อัยการ
ผมก็จะมั่วตามคุณอุปกิตคุณอุปกิตทำให้สมองผม
อาวุโส
error ไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะได้คุยกับผู้ถูกพาดพิงด้วย
คืออย่างนี้ อัยการอาวุโสที่ถูกพาดพิงคนแรกนั้น คุณอุปกิตก็ไปกล่าวหาเขาว่าอคติเคยข่มขู่ตำรวจที่จะ ดึงมาเป็นพยานในคดีด้วย เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่นะ ขณะเดียวกันอัยการอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่อัยการอาวุโสยังอยู่ในตำแหน่งแห่งหนได้แหละ คุณอุปกิตก็กล่าวหาว่ามีการส่งคนคนนี้เข้าไป อยู่ในกลไก ที่เตรียมจะเช็คบิลทรัพย์สินของคุณอุปกิต
ดำเนินการคดี คุณใช่
แล้วแกก็บอกว่ามันสมคบคิดกันหรือเปล่า แล้วก็โยนชื่อโรมเข้าไปอีกคนหนึ่งสมคบคิดกันหรือเปล่าแฟร์ๆพรุ่งนี้เราจะนัดหมายอัยการที่ถูกพาดพิง
อัยการที่ถูกพาดพิง
มาพูดสักนิดหนึ่ง
ในมุมของเขา
ไม่งั้นไม่ได้ต้องฟังสองด้าน
ค่ะ ฟังทุกด้าน
โอเค
นะคะหน้าที่ของเรา